จากคุณนิธิรุตค่ะ เป็นแผลแบบนี้มาจะ2อาทิตย์แล้วครับ มีอาการปวดบวมมีน้ำเหลืองไหลออกมาตลอด เกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ดูลักษณะแล้วมันเป็นการอักเสบ เป็นลักษณะของภาวะร้อนเกินนะ ภาวะร้อนเกินมันบวมแดงร้อนอย่างนั้นนะมันบวมแดงอย่างนั้นนะเป็นภาวะร้อนเกิน นะเวลาแก้เราก็ใช้สิ่งที่มีฤทธิ์เย็นเข้ามาแก้มันร้อนเกินชีวิตก็ดูดน้ำไปดับร้อน นะถ้าเราทำให้เย็นลงก็ขับน้ำออกมันก็จะยุบบวม นะ วิธีการเราก็ใช้สมุนไพรสดก็ได้นะ หนึ่งทดลองใช้สมุนไพรสดดู สมุนไพรสดที่มีฤทธิ์เย็น ที่เราทานแล้วสบายที่เราสัมผัสแล้วสบายอะไรที่รู้สึกสบายเช่นจะเอา ต้นกล้วยกาบกล้วยก็ได้นะ กาบกล้วยหยวกกล้วยก็ได้สาบเสือก็ได้ นะหญ้านางใบเตยก็ได้อะไรก็ได้นะออมแซบก็ได้ นะอะไรที่มีฤทธิ์เย็นนะเอาไปโขกๆนะแล้วก็ไปแปะๆ ไปโขกๆแปะๆหรือถ้าเป็นกาบกล้วยก็ไปฝานหน่อย ฝาน แนวที่มันจะเป็นเหมือนมุ้งๆนะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะกาบกล้วยแบนๆมาแล้วก็ ผ่าไปทางแบนๆนั่นแหละนะผ่าไปมันก็จะเป็นเหมือนมุ้งแล้วเอาไปแปะมัดไว้ก็ได้ <coughs> นะอย่างนี้เป็นต้น หรือเราจะทดลองใช้ ใช้สมุนไพร แบบทอดก็ได้นะเอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นไปทอดน้ำมัน ตั้งน้ำมันพืชนะ เราก็ใส่กระทะตั้งไฟกลางๆแล้วเราก็เอาหั่นสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่ถูกกันนี่ลงไป นะแล้วก็ทอด นะพอตั้งไฟกลางๆนะแล้วเราก็ใส่สมุนไพรไปแค่พอท่วม แล้วก็ทอดเอาน้ำมันเขา ทอดพอเขากรอบแล้วก็มากลั่นมากรองมันไม่ใช่มากลั่นเอามากรองผ่านกระชอน เราจะได้น้ำมันมาใช้น้ำมันนั้นก็เอามาทาแผลได้นะสามารถเอามาทาแผลได้อย่างนี้เป็นต้นหรือบางท่านก็จะถูกกับ ปัสสาวะก็ทาปัสสาวะก็ได้พอกทาปัสสาวะได้ หรือบางท่านก็จะเอาถ่านกับดินสอพองคลุกกับสมุนไพร ฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันดูแล้วน่าจะถูกกับฤทธิ์เย็นแล้วก็ไปพอกๆนะละลายน้ำหน่อย หรือผสมน้ำหน่อยผสมสมุนไพรฤทธิ์เย็นหน่อย หรือผสมปัสสาวะก็ได้แล้วแต่จะถูกกับอะไรก็ไปแปะๆนะ นี่ก็คือตรงแผล นะตรงแผลตรงบวมนั้นตรงสภาพที่บวมนั้นก็ทำอย่างนั้นถอนพิษร้อนออกเท่าที่เรารู้สึกสบาย หรือเอาผ้าชุบสมุนไพรฤทธิ์เย็นแล้วพันไว้มัดไว้ก็ได้ นะ ดูว่าทำแบบไหนสบายแล้วก็ใช้แบบนั้นนะครับ แล้วก็ปรับเรื่องอาหารกายบริหารให้ดีก็อาหารก็ เพิ่มเย็นลดร้อน ลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เท่าที่จะทำได้ทานรสไม่จัดใช้เกลือเป็นหลักในการปรุงอาหาร แล้วก็ปรับร้อนเย็นให้สมดุลจากลักษณะดังกล่าวเนี่ยเราเพิ่มเย็นลดร้อนในสัดส่วนที่พลังชีวิตเต็ม คือสบายเบากายมีกำลังนะ เบากายมีกำลังนี่ใช้ได้ นะ ให้เบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานอาหารก็ทำอย่างนั้น นะก็จะเกิดการปรับสมดุลขึ้นกายบริหารก็เท่าที่สบาย วิธีถอนพิษอื่นๆสมุนไพรก็ดื่มสมุนไพรฤทธิ์เย็นลด เพิ่มเย็นลดร้อนเท่าที่สบาย นะ ส่วนวิธีการอื่นๆที่จะเป็นวิธีเสริมก็ดูว่า ทำอะไรบ้างที่รู้สึกสบายเมื่อกี้อาจารย์บอกวิธีเสริมไปแล้วก็คือการ นะ สัมผัสด้วยสมุนไพรที่ถูกกันบริเวณที่ อักเสบนั้นนะเป็นแผลหรือว่าอักเสบนั้น นะ จะเป็นการพอกสมุนไพรหรือ ทาด้วยสมุนไพรก็ว่ากันไป นะนอกนั้นวิธีเสริมอื่นๆอะไรใช้แล้วสบายเราก็ใช้ และที่สำคัญต้องเพิ่มอริยศีล ปฏิบัติอริยศีลอย่างน้อยศีลห้านะ ให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก ฝึกยินดีในแต่ละสถานการณ์ เท่าที่เราจะทำได้มันก็จะเป็นองค์ประกอบที่สังเคราะห์ร่วมกัน ก็จะทำให้ นะอาการไม่สบายลด ไปบรรเทาไป ทำได้ดีก็หายในที่สุดนะ อ้าวภาคเพียรทำต่อไป
ขอบคุณค่ะ